ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ รายการอาหารชื่อว่าฟักทอง เริ่มแรกผมจะเล่าถึงประวัติของฟักทองมาก่อนนะฮะ ฟักทองนี่จริงๆแล้วภาษาจีนเรียกว่าห่วงกวย นะคำว่าห่วงแปลว่าป่าแปลว่า คือสมัยก่อนเนี่ย ไปรบกับคนป่าจีนนะไปรบกับคนป่าสมัย ที่เรียกว่าตระกูลหยางท่านคงเคยได้ดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตระกูลหยางท่านต้องเคยดูมาแล้วไปรบกับคนป่าเรียกว่าคือกับหวงเสี่ยวไทยภาษาจีนแล้วก็คือกับหวงเสี่ยวไทย หวงนี่ เป็นคนที่รบเก่งมากแม้แต่ผู้หญิงก็ยังรบเก่งนะครับก็ ในตระกูลหยางเขามีบอกไว้ว่า มีคำหนึ่งบอกไว้ว่าเช็คจื้อกิ้วแก่ หลักจือกุยคำนี้แปลว่า ลูก เจ็ดคนนะออกไปรบ กิ้วแก่แปลว่า กู้ชาตินะในในสมัยนั้นมันจะมายึดกันไปยึดกันมาจะไปกู้ชาติ กลับมา คือกลับมาหกคนเขาเรียกว่ากลับมาหกคนภาษาจีนเรียกว่าหลักถือกุย หกคนกลับ ตอนหลัง มันลบแล้วกลับมาแค่คนที่หก ก็เลยไปถาม หนหลวงว่าอ้าวทำไมทำนายว่าเช็คจื้อกิ้วแก่หลักจือกุยแต่เหี้ยมเตี้ย ต่อยลักไอ้กุยตึงไงพวกนั้นเสร็จหมดคือตายไปก็เยอะไปบวชเป็นพระสมัยก่อนบวชพระนี่กลับบ้านไม่ได้นะฮะเสร็จไม่ได้ อีกคนหนึ่งที่รบเก่งที่สุด ก็ไปรบกับผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวของฮ่องเต้นะครับ ก็เลยไม่ได้ฆ่าก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสามีภรรยากันตอนหลังก็เลยไม่ต้องรบกัน ไม่ต้องรบกันก็มีความสัมพันธไมตรีก็เลยเอาผลไม้กลับมา เขาก็เลยเรียกว่าหวง คำว่าหวงก็คือเป็นชาวป่าชาวเขาแล้วว่ากันอย่างนั้นเถอะเป็นชาวป่าชาวเขาเรียกว่าหวงเพราะฉะนั้นถึงใช้คำว่าหวงกวย หวงก็คือของป่าแล้วว่าอย่างนั้นแหละแล้วก็แม้แต่ผู้หญิงก็เรียกห่วงนางนะ พอมีสามีเป็นภาษามีภรรยาแล้วก็นำมาผลไม้มาปลูกอ่า มาแพร่พันธุ์ก็มีไอ้ฟักทองนี่แหละตอนหลังก็มาเข้ามาเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่ากิมกวยไทยเราก็เลยเรียกว่าฟักทองนะ แต่สมัยก่อนเรียกห่วงนางห่วงกวยห่วงกวเห็นไหมห่วงหมดเลยพวกนี้มาจากป่าทั้งนั้นมาจากทิเบตทั้งนั้น แม้แต่ไอ้ แต่กี่ ที่ชนิดกินได้ เป็นของป่าที่กินได้เลยกินสดเลย อย่าง เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า อะไร เรียกกันว่า ฟัก ทิเบต นะเป็นฟักทิเบตสมัยก่อนก็เรียกว่าแชเจียฮวงกวยคือกินสดอ่ะกินดิบๆไม่ต้องไปทำให้สุกเรียกว่าแชเจียกับฮวงกวยนะก็เรียกกันแบบ เอ่อเป็นการดูถูกครูแคนไปนิดหน่อยตอนหลังเขาก็เลยมาเปลี่ยนชื่อใหม่เรียกว่าฟักทองเกี่ยวกับกิมกวยนะเรื่องฟักทองก็มีแค่นี้นะวันนี้จะทำรายการฟักทองให้ดูฟักทองนี่ทำได้หลายอย่างนะครับเยอะเลยจำนวนนี่มากเลยครับทำได้มากเลยวันนี้จะทำแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะก็มีฟักทองแต่แกงบวชใครๆก็แกงแล้วผมไม่ถนัดเรื่องแกงบวชนะก็มีพักฟักทองไปทอดกรอบ นะแล้วก็ฟักทองอ่าทอด ฟักทองชุบแป้งทอดว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วก็ฟักทองอ่าผัดกุ้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมจะบรรต่อไปจะบรรยายเป็นภาษาจีนบ้างแล้วก็ติดหนังสือจีนลงไปเพื่อส่งไปประเทศจีนเขาจะได้รู้นะฮะนี่นะครับผมถ่ายให้ดูฟักทองจริงๆผมไม่ได้ซื้อหรอกเขาให้มา <laughs> เลยถือโอกาสทำเป็นรายการซะเลยนะเพื่อให้เขารู้ว่าฟักทองนี่ทำได้หลายอย่างมากเลยครับเป็นสิบสิบอย่างเลยทำได้เยอะเลยครับมากกว่าที่ผมบรรยายอีกนะครับ 今日爱来做一金瓜个菜色นะ金瓜好做鸡样，咱西洋时点叫做黄瓜啊，其实后来改变做金瓜，因为叫做黄瓜，听著唔好听，但做个黄人啊，但做伊个也去山顶人唔晓，就叫做黄，咱长人成啊，大直直呐，成啊贪人。大做伊个黄个黄人黄客黄鬼黄行鬼，就唔叫人做鬼，叫人做咩界？其实鸟人之后来黄鬼，佢叫做金瓜，因为黄黄啊，来叫做金瓜。金瓜今日爱来做三样，啊啊金瓜就是到福通桥来个，就是金瓜爱来做三样菜色啊啊，到一就是叫做去金瓜来做薄薄了铺油铺酥来烤汤啊，叫做金瓜，伊来好我做你汤，这个贵贵啊，นี่แหละครับใช้กระเทียมอ่าทั้งหมดแปดหัวแปดหัวแบ่งไปทำไอ้ที่ชุบแป้งทอดสักสามหัวนะที่เหลือนั้นก็มา ทำเป็นผัดผัดกุ้งนะครับ ก็คือฟักทองผัดกุ้งว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วก็ใส่โหระพา นี่ครับโหระพานี่นะฮะโหระพาปลูกเองแล้วที่ว่า ชนิดไปทอด นะฮะทอดแล้วก็ใช้นี่แหละครับ ไปจิ้ม เขาเรียก บางทีผมเรียกไม่ค่อยถูก ซอสปลาภูเขาว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วก็ชุบแป้งฉลากทองนี่แหละครับชุบแล้วก็เอาไปทอดเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมเตรียมมาพร้อมแล้วทั้งน้ำตาลทั้งพริกไทยนะฮะทั้ง พริกหยวกนะฮะนี่ผมแบ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำให้ดูแบบง่ายๆไม่มีอะไรยากครับเดี๋ยวจะผ่าฟักทอง เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ ครับเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำทีหนึ่งก่อนล้างน้ำครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะมีทรายนะฮะมีพวกเปื้อนทรายเสร็จแล้วเราค่อยมาปอกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดไอ้ที่อันปอกมันก็จะเปื้อนทรายเปื้อนดินนะฮะเราไปล้างครั้งหนึ่งก่อนล้างล้างให้มันเกลี้ยงแล้วค่อยปอกว่ากันอย่างนั้นครับนี่ก็ถือว่าฟักทองที่แก่จัดนะฮะเม็ดมันเริ่มแห้งแล้วแล้วแข็งแล้วเม็ดมัน ต้องอยู่ที่เมล็ดถ้าเมล็ดมันอ่อน มันจะแบนๆนะฮะ ถ้ามันแก่จัด แล้วเสียงก็จะไม่เหมือนกันเวลาหั่นนะมันจะแข็งจัด มันจะแข็งจัด แล้วก็เนื้อมันจะแน่นอ่าเม็ดมันจะ มันจะกลมจะแข็งก็แก่จัดถ้าแก่จัดมันก็จะอร่อยนะฮะถ้ามันอ่อน มันก็เละๆไม่ค่อยอร่อยเอาว่าอย่างนั้นเถอะ อ่ามันแก่จัดก็จะอร่อยนี่เมื่อกี้บอกแบบผัดกุ้งผัดกุ้งก็มีใส่เนี่ยนะครับใส่ โหระพาเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วกุ้งเราก็ห่อไว้ก่อนเพราะว่าพักหลังนี้โควิดเกี่ยวกับโควิดกุ้งเราต้องห่อไว้ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นแล้วก็ไอตัวตัวแมลงอ่ะชอบมาไฉนะฮะกุ้งเลยต้องห่อไว้นะครับ ตอนนี้กุ้งกุ้งเราห่อไว้นะ ห่อไว้ เพื่อไม่ให้ไม่ให้ตัวแมลงเข้าไปชอนไชนะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่ยากครับ ครับเวลาปอกสำหรับที่จะเอาไปทอดนะฮะ คือปอกทั้งเปลือกเลย นะ ไม่ไม่ยากง่ายๆ นะครับมันก็จะเป็นแผ่น หนาบางเท่ากัน นะครับวิธีง่ายๆ ครับแต่ถ้าเหลือชิ้นเล็กมันจะลำบากหน่อยเราต้องเอาชิ้นใหญ่หน่อย ครับ ง่ายๆ แล้วก็มันจะแผ่นความหนาเท่ากัน นี่แบบเอาไปทอด โดย ไม่ได้เอาเปลือกออกว่ากันอย่างนั้นเถอะ ทอดแล้วก็เชื่อม นี่ ครับ ก็ถ่ายแค่นี้พอแล้ว วิธีง่ายๆครับการปอกนี่ก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนแต่บางคนก็ก็ไม่เคยปอกบางคนก็ปอกนิดเดียว เพื่อให้มันมีเหลือไว้นิดหน่อยแต่ถ้าไปทอดบางคนไม่ปอกเลย เขาบอกมันจะได้อร่อยนี่เราปอกแล้วค่อยฟักเอาไส้มันออก ง่ายๆ นี่ ครับ นี่เสร็จแล้ว นี่ก็ปอกเสร็จแล้วนะฮะ ครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ฟักข้างในนี่มันออกอีกทีนึงครับนี่นี่นี่ก็ถือว่าปอกเสร็จแล้วครับปอกเสร็จแล้วแล้วก็ฟักไส้มันออกแต่เรามีส่วนหนึ่งที่จะไม่ปอก ไม่ปอกเพราะว่าเราจะไปทำอย่างอื่นบางอย่างที่เราไป ทอดกรอบอ่ะมันจะไม่ปอกแล้วก็ไปเชื่อมเลยว่าอย่างนั้นเธอนะเดี๋ยวทำให้ดูง่ายๆครับส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปผัด นะฮะผัดเราต้องให้หนาหน่อย หั่นให้ชิ้นหนาหน่อยว่างั้นเถอะ นี่นะที่จะเอาไปผัด เรื่องหงกวยอะไรคือ นั่งตั้งนั่งที่จะเรียกคือชา อ่าเดี๋ยวปังมาพัวเลยกัวเรียกคือชา นี่คือชาอยู่ก็อ่าหงกวยช่วยเรียกคือชาละ 做一有多个啊，这个做一有多个了这。啊，这个个个差啊，做一个大个，这样同一个黄瓜，做较细个同唔对，แล้ว这个大点啊啊，这个个，那就放个半，เอาเหล่า差，这这样，六四个，那啊，这去叫做黄沙，咱长咱西施有个叫做黄沙藕啊，但是这毋是黄沙个黄瓜啊，黄沙了又咱呢按咧去铺油个好，铺了呃来温温这个椒酱又好，这个铺油咪个脆落去，那变咗脆。饭山毋知有无，我就毋知，用咗脆，了落个蒜头，那落个胡椒，那。了就温了来去铺油，啊，铺了就来温个这个椒酱，咱长咱叫做椒酱，温个椒酱，要是好食这样，那好我走来看，这个袂恶，过过，那过过，那这个个啊，啊，做这个来来铺油吼，铺油就莫较厚，较厚袂色，学色啊，就我该做人讨点，其实我个无咩学啊，ทำไม่เก่ง ทำให้ดูได้ทำให้รู้ ว่าวิธีการทำทำอย่างนี้จริงๆคนอื่นเขาทำเก่งกว่าผมอีก ผมทำไม่เก่งอะแต่รู้ว่าวิธีการทำทำแบบเนี้ยนะนี่ก็ยกขึ้นมาก่อน นี่ไว้สำหรับที่จะชุบแป้งทอดนะนี่ไว้ชุบแป้งทอด นะชุบแป้งทอด อ่านี่ไว้ชุบแป้งทอดเดี๋ยวไว้ชุบแป้งทอด แล้วนี่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ครับเปิดไฟแล้ว เทน้ำมันลงไปเลย ครับเอาน้ำมันใส่ลงไป เพื่อจะได้มาทอด นะวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะตอนนี้เราก็เตรียมตัวเริ่มแรกเราก็ทอดเราก็จะทอดกรอบก่อน ทอดกรอบ แบบทอดกรอบเลย ทอดกรอบก็นี่แหละครับ แบบชนิดทอดกรอบเดี๋ยวให้กระทะร้อนก่อน ของทุกอย่างที่จะทอดกรอบต้องให้ร้อนนะฮะกระทะร้อนถึงจะลงไปทอดได้ถ้ากระทะมันยังไม่ร้อนลงไปทอด มันจะ มันจะ ไม่ไม่กรอบตามที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการความต้องการเราจะให้มันกรอบเร็ว แล้วมันไม่ติดกัน แต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนๆมันก็ได้แต่ว่าทอดแล้วมันจะไม่กรอบ กรอบ กรอบเหมือนกันแต่ไม่อร่อย ว่ากันอย่างนั้นเถอะนะผมผมว่าทำแบบของผมคนอื่นอาจจะว่าทำแบบของเขาก็ได้ บางคนก็ เอ่อไม่ได้ใช้ไฟแรง คือเอาแบบชนิด ไม่ได้ใช้ไฟแรงผมถนัด ที่ถ้าทอดกรอบ ทอดกระเทียมต้องใช้ไฟแรงนิดหน่อย ถ้าชักช้า มันจะไม่ไม่ไม่ค่อยกรอบ นี่ ครับกระทะเริ่มร้อนแล้วครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว นะฮะทีนี้เราก็จะใส่ ฟักทองลงไป ครับมันก็จะไม่ติดกัน อย่างนี้มันก็จะไม่ติดกันถ้าเราใช้ไฟอ่อน มันก็จะติดกันติดกันเป็นเป็นเป็นก้อนเลย มันจะเขี่ยไม่ออก นี่ด้วยความร้อนมันก็จะกระจายออกเป็นวิธีที่ง่ายๆนะฮะ อ่าก็เขี่ยไปเขี่ยมาอย่างนี้แหละครับ อีกสักครู่ก็สุก แล้วมันก็จะกรอบ แล้วเราก็เอาขึ้นมา นี่นะฮะ ไม่ยากเป็นของง่ายๆ ครับ เนี่ยวิธีการทอดก็เขี่ยไปเขี่ยมาอย่างเนี้ยนะง่ายๆนี่ก็ใกล้ละอีกประเดี๋ยวก็สุก นะ ทีนี้ถ่ายนานๆกลัวคนดูจะรำคาญนะ บางทีผมก็เลยปิดแล้วก็ทอดออกมา จริงๆอย่างนี้มันก็รู้เลยว่าวิธีการทำวิธีการทำคุณสามารถ ไปทำขายได้ อย่างนี้แนะนำเป็นอาชีพนะฮะอย่างที่ผมบอก ผม มีให้คันเบ็ดแต่ไม่ได้ให้ปลานะฮะคุณต้องไปตกเอาเองนะการทำอาชีพ คุณต้องขยัน อ่าแล้วก็ ขยันซื่อสัตย์ต่อลูกค้านั่นแหละครับมันก็จะขายดีนะฮะก็ตำราคนจีนก็สอนไว้อย่างเนี้ยผมมาจากเมืองจีนพ่อผมก็สอนไว้อย่างเนี้ยว่าต้องซื่อสัตย์แล้วก็การค้าขายนะแต่พอผมอายุเยอะแล้วผมก็ไม่ได้ค้าขายแล้วตอนนี้ก็ เรียกว่า อยู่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 เท่าเกาะว่างงั้นเออ เกาะลูก นะฮะตอนนี้ก็เกาะลูกแล้วอยู่กับลูกหลานนะฮะ ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ แนะนำการทำอาหารแบบง่ายๆครับนี่ก็ จะเสร็จแล้วเอาขึ้นมาได้แล้วก็ถือว่ากรอบแล้วล่ะครับ นี่เอาขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็จะปิดไฟให้มันอ่อนลง นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วเอาขึ้นได้นะตักขึ้นคงไม่ต้องตักให้ดูนะฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆ ครับแรกๆมันก็จะเอาขึ้นมาใหม่ๆมันจะนิ่มนะฮะไว้ประเดี๋ยวเย็นมันก็จะกรอบเหมือนกับถั่วคุณไปทอดขึ้นมาใหม่ๆมันก็จะนิ่มแล้วไว้สักเดี๋ยวมันเย็นมันก็จะกรอบนี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆก็หนึ่งอย่างแล้วนะฮะทอดกรอบ ทอดกรอบเราจะไป กินกับอะไรก็ได้อย่างไงกินกับกาแฟกินกับอะไรมันก็จะกรอบกรอบกรุบกรุบตอนนี้อย่างนะฮะต้องรออีกประเดี๋ยวเย็นมันก็จะนี้ก็ จะเป็นการทอดนะฮะเอามาทอดเอาไอ้ฟักทองเนี่ยมาทอดอ่าเกี่ยวกินกล้วยและถูอิ่วเจ้าหลอกก็ เดี๋ยวไอ้หุ้ง เสียมล้อจะโดดฉลักทองถึงส่วนใหญ่เกี่ยวไหมกันนางผูโกยผูแห่ส่งผมเองใหญ่ไกลนะเกี่ยวจะฉลักทองอีกไอ้โฉยเย่โฉยเกี่ยวนะเป็นแป้งฉลักทองแล้วก็เติมน้ำลงไปกระเทียมเราใส่ลงไปแล้วแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป ใส่พริกไทยลงไปครึ่งช้อนก็พอ ไม่ต้องถึงครึ่งช้อนนี่มันไม่ไม่ค่อยเยอะ นะ อาจารย์เสร็จหนึ่งส่วนสี่หนึ่งสลึงว่างั้นนะประมาณหนึ่งสลึงได้ นะแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำ ใส่น้ำไปเล็กน้อย พอน้ำแค่นี้ก็พอแล้ว นะแล้วก็โคน เอามีดโคนก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ต้องใช้มือว่างั้นเถอะ ต้องใช้มือหยิบเหมือนกัน มันจะยังไงก็ช่างต้องใช้มือเพราะเวลาทอดถ้าไม่ใช้มือนี่ก็ ลำบากหน่อย นี่นะ นี่เราก็โคนก่อน โคนให้มันเข้ากัน ไม่ต้องไปใส่เค็มไม่ต้องไปใส่ซอสไม่ต้องไปใส่อะไรแล้ว นะ แล้วก็ชุบลงแล้วก็เอาลงไปทอดได้ครับ นี่นะเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนยังไม่ได้เปิดไฟ ยังไม่ได้เปิดไฟให้กระทะมันร้อนต้องให้มันร้อนก่อนถึงลงไปทอดได้นะครับครับนี่สำหรับที่จะไปผัดกุ้งแต่เราก็เอาไปทอดก่อนนะฮะทอดเพื่อให้มันหอมประเดี๋ยวผัดกุ้งใส่ลงไปแป๊บเดียวกุ้งมันสุกง่ายอยู่แล้วครับเป็นวิธีที่ง่ายๆนะฮะ ก็ มีทำสามสี่อย่างนะฮะนี่สำหรับจะไว้ผัดกุ้งแต่เราก็ทำให้มันสุกก่อนให้มันสุกให้มันหอมว่ากันอย่างนั้นเถอะเพื่อทอดให้มันหอมแล้วเดี๋ยวเข้ามาผัดกับกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูต่อไปนี่แหละครับแบบทอดกรอบนี่นะ ที่มาช้อนขึ้นมาเนี่ย พอไว้เย็นมันก็จะกรอบ นี่นะฮะ ก็ฟักทองแบบทอดกรอบว่าอย่างนั้นเถอะแต่บางคนก็ไปใส่น้ำตาลบางคนก็ไม่ใส่อย่างนี้ก็ทานได้แล้วมันก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะฮะ ฟักทองมันก็จะมันมีความหวานของมันในตัว ก็ถ้าหวานมาก <laughs> ก็บางคนก็ไม่ค่อยชอบผมเองไม่ค่อยชอบหวานจัดก็แบบนี้แหละครับถือว่าใช้ได้แล้ว นะถ้าคุณไปกินกับกาแฟกินกับน้ำชาถือว่าดีมากเลยอร่อย อยากจะให้ชิมดูว่ามันอร่อย ครับ ครับนี่แหละครับ ถ่ายใกล้ๆให้ดู ว่ามันจะกรอบแล้วก็หวานอร่อยนี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำตาล ครับนี่กำลังจะเอาลงไปทอดแล้ว จะชุบแล้วก็เอาลงไปทอด วิธีง่ายๆก็ต้องใช้ไฟแรงเหมือนกัน อย่างเมื่อกี้ผมบอกยังไงก็ต้องใช้มือ ครับ มือหยิบแล้วก็ ใส่ไป แล้วก็ลองไปทอดเลย ง่ายๆไม่มีอะไรยาก แนวนี่ยังไม่เคยร้อน ต้องให้มันร้อนกว่านี้หน่อยนะครับ นี่นะฮะ ถ้ามันไม่ร้อนทอดแล้วมันจะไม่ไม่ ไม่กรอบ นี่ต้องให้มันร้อน น้ำมันต้องร้อนวางนั่นเถอะ ของทอดถ้าน้ำมันไม่ร้อนทอดขึ้นมาแล้วจะไม่อร่อยมันจะนิ่มๆ นะครับ ทอดชิ้นแรกดูก่อน อ่าเห็นไหมก็คล้ายๆเหมือนกับที่เขาทอดอะไรนะ ไอ้ กล้วยทอดอ่ะคล้ายๆกันคล้ายๆกัน เสียงคล้าย คล้ายๆกับกล้วยทอดกล้วยทอดก็ใส่ไอ้อะไร มะพร้าวแต่นี่ไม่ได้ใส่มะพร้าว การวิธีการทอดเหมือนกัน แต่ว่านี่แบบเค็ม ไม่ใช่แบบ ไอ้นั่นมันแบบหวานมันนะมันเป็นคนละรูปแบบว่ากันอย่างนั้นเธอ เนี่ยง่ายๆไม่มีอะไรยาก เนี่ยก็ปล่อยลงไปอย่างเนี้ย แป๊บเดียวมันก็สุก สุกง่าย แก่แล้วขี้ลืมไม่ค่อยดี เขาเลยโบราณท่านว่า เด็กๆลืมขี้แก่เลยขี้ลืม มันกลับกัน แก่เลยกลายเป็นคนขี้ลืมตอนเด็กๆลืมขี้ขี้ส่งเด็กว่างั้นเถอะ ขี้ใส่กางเกงเลย พอแก่เลยขี้ลืม นี่พูดนอกเรื่องไปหน่อยให้มันตลกอ่ะไม่มีอะไร ค่ะนี่ก็จะเสร็จแล้วอ่าง่ายๆเริ่มเหลืองแล้ว ง่ายไม่มีอะไรยาก นี่กินแบบเค็มไม่ใช่กินแบบหวาน ไม่เหมือนกล้วยทอด แล้วเราจะ จิ้มด้วยอ่าเขาเรียกอะไร ซอส ครับ ซอสอย่างนี้ที่เมื่อกี้ผม ให้ดูครั้งหนึ่งแล้วอ่าซอสตาภูเขาทอง อ่าซอสมะเขือเทศว่างั้นเถอะนะง่ายๆเราเทแล้วก็ใส่ลงไปจิ้ม ก็อร่อยดี ครับ เริ่มสุกแล้ว ง่ายๆไม่มีอะไรยาก อันนี้เริ่มสุกแล้วไฟเราก็ต้องเบาลง อ่านี่ก็จะเริ่มเอาขึ้นได้แล้ว อ่าสุกแล้วนี่สุกแล้วนะต้องเบาไฟ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ อ่านี่สุกแล้ว ง่ายๆไม่มีอะไรยาก อ่าสุกแล้ว อ่าเสียงมันดังก็แก๊กก็แก๊ก ก็คือมันกรอบอ่ะ กรอบ อ่า ก็ใส่ลงไปทอดอีก เห็นไหม ครับครับ นี่ก็เหลืองแล้วครับเอาขึ้นมาได้แล้วเหมือนกันเสร็จแล้วครับ นี่นะ เราไปทอดเสร็จแล้ว นี่ก็แบบเดียวกันก็คือทอดเหมือนกัน แบบเดียวกัน นะ ครับง่ายๆนี่เรียกว่าฟักทองทอดแล้วก็ไปจุ่ม หมายถึงว่าไปจิ้ม จิ้มกับไอ้ ซอสมะเขือเทศก็ได้แล้วแต่ชอบ บางคนก็ไม่ชอบไม่ชอบจิ้มนะมันแล้วแต่ รายการของผมก็อย่างที่บอกชอบแบบไหนใช้แบบนั้น อย่างไหนไม่ทานมันอย่างนั้นไม่ต้องใส่ นะ ง่ายๆอ่า นี่ใบนี้เกี่ยมไปนิดหน่อย นี่ก็เสร็จแล้ว แบบทอดก็ถือว่ามีแค่นี้ เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ขอถ่ายให้ดู ครับ ง่ายๆ ครับ ครับมี บางก้อนก็ เกรียมไปนิดหน่อย ครับมือผมมันสั่นก็ถ่ายแล้วไม่ค่อยดี ฮะนี่ครับถ่ายให้ดูก็แบบทอดเรียกว่าฟักทองชุบแป้งทอดว่ากันอย่างนั้นเธอแบบกินแบบเค็มนะฮะก็คือไม่ได้ไม่แต่ไม่ได้ใส่ไอ้เกลือไม่ได้ใส่อะไรนะไม่ได้ใส่ไอ้ซุป นะประเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็จะใส่ซุปนี่ก็แบบทอด ชุบแป้งทอดว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วก็จิ้มด้วยซอสมะเขือเทศว่ากันอย่างนั้นเจ้าที่กิมกวยกิมกวยกับชัยเสกอยากกิ กิมกวยนั่นก็คือจะห่วงกวยแต่คือผูอิ่วอยู่เตี้ยเราก็โฉยเราก็เรียกเรียกคือผูอิ่วฮะผูแล้วอยู่เชื่อใจอยู่อยู่เตี้ยเชื่อใจอยู่ห่อห่อเจ้าเชื่ออยู่ห่อเจ้าละ อ่า เออบ่ละชีถ้อย